สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ คือเพาะต้นทุเรียนขาย เพาะต้นทุเรียนแล้วก็ เสียบยอดหรือตอนขาย ออนไลน์ สร้างรายได้ ดีครับ พออยู่ได้ เราก็จะเพาะ ทำแปลงครับ ทำแปลงขึ้นมาแล้วเราก็จะเอาขุยมะพร้าว มาโรย ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยม เป็นบล็อกอะครับ แล้วก็จะเอาเม็ดทุเรียนสั่งเม็ดทุเรียนมา จากออนไลน์ ทุเรียนบ้านนะครับ ทุเรียนป่า ทุเรียนบ้าน แล้วเราก็จะมาเพาะ เอามาเสียบ เพาะ หลังจากงอกขึ้นมาแล้วเราก็จะ เอาไปใส่ถุงครับ หลังจากใส่ถุงแล้วเราก็จะเอาไป มันมีสองวิธีที่จะทำขาย คือ1เสียบยอด 2ทาบคาต้น ทาบคาต้นนี่คือได้ราคาครับ อย่างน้อยต้นละ150ถึง200ขึ้น แต่ถ้าเสียบยอดก็จะอยู่ประมาณ70บาท ถึง100 บาทแค่นั้นเอง จะสั่งดินแดงมาลงไว้เป็นรถครับ รถ10 ล้อ บ้านผมปากช่องคือรถละพัน เนี่ยดินแดง หลังจากนั้นเราก็ถอนต้นทุเรียนมา ให้มีรากเลยนะครับ ทุเรียน พร้อมเสียบ แต่ให้ตัวกว่านี้สักหน่อยก็ได้ แต่ผมจะทำวิธีเพื่อนดูก่อน เอาสัก2ต้น ต้นหนึ่ง เสียบยอด อีกต้นหนึ่งไปทาบคาต้นครับ ราคามันจะต่างกัน อันนี้ต้นทุเรียนบ้าน ที่ยังไม่ได้เสียบยอดเม็ดมัน ทุเรียน เราก็จะได้ลักษณะนี้เป็นต้นอ่อนของทุเรียน ปกติเขาจะพักไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะทำพิธีเพื่อนดู ปกติก็จะพักไว้ประมาณ 3 วันหรือ 4 วันก็ได้ แต่ผมจะทำให้ดูเลย อุปกรณ์เราก็จะมี ทุเรียนใส่ถุงหิ้ว เจาะรูน้ำออกสองข้างนะครับ เชือกปอ เชือก เนี่ยตัดกิ่ง เทปพันกิ่ง แล้วก็ต้นพันธุ์ครับที่เราจะเลือกเอา อันนี้ผมทำให้ดูก่อนต้นไม่ใหญ่ อาศัยใกล้บ้าน เนี่ยครับเราจะเลือกกิ่งนี้เลย นี่เราจะตอนกิ่งนี้เลย เนี่ย ต้นนี้ถ้าติดก็อยู่ประมาณ200ครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนดูกันเลย เราก็จะมัดถุงเนี่ยให้มันอยู่ติดกับต้นไม่ให้รากมันเคลื่อนย้ายได้ แล้วเราก็เอา <coughs> ต้นอ่อน <coughs> ทาบเข้ากับกิ่งนี้ ให้แผลมันขนาดเซนครึ่งนะครับ เซนประมาณ2 เซนก็ได้2 เซนถึง2 เซนครึ่ง แล้วเราก็พันด้วยผ้าเทปพันกิ่งนี่เราจะเอายอดนี้ เนี่ย ต้นนี้ถ้าติดก็150ครับ แล้ว ประมาณ2 อาทิตย์ ถึง3 อาทิตย์ ถ้ามันติดก็แสดงว่าต้นนี้ก็ยัง เราก็จะดูแผลเราว่ามันสนิทหรือเปล่า แล้วเราค่อยมาตัด กิ่งนี้ออก เนี่ย กิ่งโคนมันนี่ครับ แล้วเราก็ไปพักไว้ในเรือนเพาะชำก่อนพักฟื้นต้นเอาไม้เสียบตั้งต้น ถ้าเปลี่ยนถุงใหม่ก็เพิ่มราคาอีก เนี่ยครับการทาบเราก็เลือกกิ่งพันธุ์ไปสัก 2-3 กิ่งถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมมีอาชีพใหม่ๆแนะนำเพื่อนๆลองคำลองหากันดูจะมาเสียบยอดกันคืออุปกรณ์คัตเตอร์ยอดที่เราจะเลือกเสียบขนาดนี้ อันนี้คือเสียบยอดนะครับ ถุงในเอาไว้อบ นะครับ แล้วก็ เทปไว้เคียน กิ่ง เราก็จะผ่าเนี่ยครับ ประมาณเซนครึ่งถึง2เซนแล้วเราก็จะผ่า เป็นลิ่ม เนี่ยปากฉลาม จะเป็นลิ่มคู่นะครับ แล้วเราก็จะมีกิ่งไว้สัก3กิ่ง ดูตา ดอกที่มันแทงขึ้นมา แล้วเราก็ เสียบเลย เราก็จะเคียนครับ เคียนแผลมัน ให้มันสนิท ที่พร้อมแตกตานะครับ แล้วเราก็จะเข้าถุงอบไว้ ถ้า มันเขียวแล้วแตกใบแสดงว่าติด แต่ถ้ามันดำแสดงว่าตาย ทำไปเรื่อยครับ ทำผิดทำถูก ถุงในมา แล้วเราก็ลูดขึ้น แล้ว ลูดขึ้นนะครับ ลูดขึ้นเป็นโป่งๆ นี่ก็เสร็จแล้วครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าทำจริงๆ จะทำเป็นโดมนะครับ โดมพลาสติก ถ้าอันนั้นทำหลายต้น หรือไม่ก็เสียบคาแปลงจะทำเป็นโดม แต่อันนี้ผมทำให้เพื่อนดูคือ ลองทำกันดูครับ มีหลายอาชีพที่เรา ยังนึกไม่ถึงและได้สตังค์ ทุเรียน ก็อีก ไม้ชนิดหนึ่งที่เราทำแล้วขายออนไลน์ได้ โดยที่เราทำแล้วเราก็ลงขายไปในกลุ่มในเพจ ก็พอมีรายได้ให้เราเข้ามาซื้อกับข้าวกินอยู่ คือเวลาว่างๆครับ หาพลิกแพลงไปเรื่อย ขอบคุณครับที่ติดตาม